อาจจะไม่รู้ว่าทำได้ในไหมครับ ถ้าอย่างนั้นถ้าคุณคิดว่าทำได้ไงก็มาลองดูสิ มาแล้วครับวิธีแรกก็แค่คุณก็แค่ทำ อืม นี่ครับ นี่ก็คือให้อย่างนี้ไปก่อนนะครับเออ เห็นไหม จะไม่ได้เออเออทำอย่างเงี้ยแหละ ผมคิดเองนะไม่ใช่ คิดนะนี่ เอา ทุกคน นี่แล้วเราก็ต้องทำ อย่างนี้ครับ นี่ถ้าเราต้องทำอย่างนี้ มาทุกคน นี่เราก็ต้องทำอีก นี่ ดีค่ะคือแล้วคุณก็ต้องทำอย่างนี้นะครับทำไปสลับซ้ายขวาไปมา ก็ ทำอย่างนี้ คุณก็จะได้เจอกับ ขนม ขนมกรุบกรอบ นี่มา เออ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 เอาทำไมมันเจ้าทำผิดวะเนี่ย อีกนิดเดียวครับ นี่แล้วคุณก็จะได้ขนมมาดูนะ อีกอันหนึ่งไม่ใช่ครับ นี่ นี่แล้วคุณก็จะเจอกับขนม ฟอกกี้ ถ้าคุณอยากครับก็ถามเลยนะครับ งั้น ดีวิธีต่อไปนะครับ ไปก่อนทำอย่างนี้ไปก่อนนะคะแล้วทำให้ดู ที่ทำอย่างนี้ไว้ข้างล่างครับติดตัวน้ำกัน กำลังทำยังไงนะผมจำไม่ได้ว่าพูดถึงเคย ผมเคยสร้างนะครับแต่ จริงด้วย นี่ครับตีเลย นี่ไง เดี๋ยวเราก็ต้องทำอย่างนี้ ไม่ดีกว่า แต่ก่อนนะทุกคนไม่ต้องทำโอเคไหม เดี๋ยวไปวิธีอื่นกันเลยไป อืมครับ นี่วิธีนี้นะครับเราสามารถตอนเล่นกับเพื่อนนะครับแม่นะครับเออ เราก็สามารถหลอกเพื่อนได้เนาะด้วยนะครับว่าเราจะลงน้ำกัน นี่มันทำอย่างนี้จ้ะ นี่ นี่เดี๋ยวเราต้อง จะทำให้ดู เลยนะฮะ มีแค่ คือ วาง อีแล้วเราก็ทำ อย่างนี้ไปนะครับ แต่ ดีแล้วเราก็ต้องทำแบบนี้ ต่อลงไปเรื่อยๆนะครับเออ เราก็ต้อง ทำอินฟรีน้ำอีกแล้ว อืมนี่ทุกคนและคอยดูนะหนึ่งสองสามว่า อืม นี่ถ้า ถ้าเราเล่นซาเวโวกับเพื่อนนี่เพื่อนติดอยู่อย่างนั้นเลยนะ อืม เราก็สามารถปล่อยให้เพื่อนติดอยู่อย่างนั้นได้นะทุกคน หรือถ้าใครอยากเติมน้ำ อีกก็ได้นะครับแต่ มันจะไม่ หนึ่งสองสาม เราจะช่วยเพื่อนนะครับเอ้ย มานี่เออเราก็ทำได้นะครับ มา โอเคตอนนี้ม่วงตอนนี้เราว่วงแล้วไป แล้ว